พี่บัวเดี๋ยว ฮะ โอ้แล้วโลด แล้วโลด แม่แม่ แม่ขา โยนโยนหยาเลย บัวบาน ชื่นใจ บัวบาน ชื่นใจ วันนี้ ควานช้างลา บัวบานแล้วก็ชื่นใจ เดี๋ยวผมจะเอาชื่นใจไปร้านก๋วยเตี๋ยว ครับ ชื่นใจ พร้อมหรือยังชื่นใจ เราพร้อมจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันหรือยัง อะไรเนี่ยเจอ อะไรเนี่ยวัตถุ อาชื่นใจ จะไปไหมชื่นใจ ถามมาดูว่าน้องชื่นใจแล้วให้ผมจับหรือเปล่าไอเสือเสือ เสือ มาเร็วจะเอาจะเอาไปแล้ว มาเสือ ฮะ บอนี่แหม่มาจับอันนี้ให้ไอ้นี่แหม่สร้างนี่แหม่ ไอ้จะขึ้นมันไปนี่แหม่ นี่ยัง โอ้กระโดนเติบเลย เราจะเอาชื่นใจไป ร้าน ก๋วยเตี๋ยวครับ ดูว่าจะไปได้หรือเปล่า ฮะ ไม่ต้องเอาอะไรไปล็อกให้ย้ายล็อกที่นู่นวะ ฮะ
ไม่รู้ถามอ้นดู
โอ้ละชื่นใจหรือถุงไหน
ล็อกข้อครับ
ในเสา
ล็อกตามมาบ่อย
อ่า ล็อกตามมา
ล็อกตามมากครับล็อกตามมากกับล็อกล็อกอีมอง มองคำพูด
มันมีเสือกอยู่ปะ
เสื้อต้องไปเอาของตัวกลางมาครับไอ้
อ๋อ เมื่อคืน ควานช้างไปหมอลำกันเยอะครับ ไอหัวจะไปไหมไอหัวน่ะ
กลับบ้านจะไม่เหรอครับ
อ๋อกลับบ้านแต่เย็นแล้ว
เอาไว้ล็อกก่อนละล็อกเลย
มาดูว่าเขาจะให้ผมขึ้นหรือเปล่านะ ชื่นใจนี่ถึงไม่ขึ้นก็ไม่หนีไปไหนนะครับ ต้องพาเดินไปเอา กูเลยแปลกแค่เหรอวะ ป๊าด ขนาดว่าเดินทุกวันนะเนี่ย การพลาดผมต้องเอาตัวยูไปหนึ่งตัว
ไม่คืนนี้เดี๋ยว
ขึ้นว่ะ มาขึ้นดีดี ขึ้น
เดี๋ยวข้างบนดิ ทำใส่นะ ถ่ายไว้เลยบอก
เอา
กดถ่ายอยู่นะเนี่ย ถ่ายรูปไป
ไป นี่ก็ เดินทาง พี่บัวเดี๋ยว ฮะ โอ้แล้วโลด แล้วโลด เดินทางไปละ ครับ เดินทางไปที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ครับ ไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้ว พี่ชื่นใจเลยตัวโตมากเลย ชื่นใจก็หากินนั่นกินนี่เฮ้ยโอ้ย ชื่นใจไปกินรังแตนนั่นน่ะ โอ้นานจะได้ขี่ช้างครับ ก็ถ้า ควานลาก็ต้อง จับเองได้หมดนะ ยกเว้นพี่แซม ครับพี่แซมนี่ จับไม่ได้ <laughs> พี่แซมนี่ผมจับไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นเชือกอื่นนี่ผม จับเองได้หมดนะครับตั้งแต่ บัวบานยันไพบูลย์เลยครับสามารถ จับเองได้เบิร์ดครับพี่น้อง ไปเฮ้ย อันนี้เขามีอะไรกัน อ๋อเขาเอาช้างมา ผสมพันธุ์นะครับอยู่บริเวณ ฝั่งนี้ ชื่นใจนี่ก็โตเป็นสาวแล้ว สามารถมีลูกแล้วแหละแต่ผสมพันธุ์ไม่ติดสักที นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆช่วงนี้ก็จะเป็นแห้งแล้งหน่อย ครับก็จะแห้งลงแห้งแล้งหน่อยนะ ช่วงนี้ อ้าวใครตามมาเออเหลือตามมาครับหมาตามมาข้างหลังนะ อ่า ไปไปไป เบียดเลย ตื่นมงตื่นหมาอยู่ชื่นใจนี่ เป็นช้างที่ขนยาวมากเลยนะครับ เฮ้ย อ่ะ เนี่ยผัวผัวเห็นผัวไหมลูก เอกก็เดินกินแบบ ชื่นใจกิน นั่นกินนี่นะ มาใหม่นี่จับยากนะมันช้างล็อกแรกนะ ชื่นใจเนี่ย ต้องอาศัยความคุ้นเคย ในการ จับนะครับนี่ผมก็อยู่กับเขามา สี่ปีละสามสี่ปี ก็เลย จับกันได้ขี่กันได้ ครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้พี่น้อง วิ่งดีขนาดเลยวิ่งไม่ให้จับน่ะ วิ่งแบบ วิ่งหนีอ่ะเราก็กลัวว่าเขาจะเตลิด จับยากมากน้องชื่นใจเป็นอะไรที่ นะ สาวแม่ชุนี่ก็เล่นตัวหน่อยนะครับลูกสาวแม่ชุ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพายเอ็มร้อย ครับ เจ้าสีดอซูซู ครับแล้วก็มี อีกหลายเชือกเลยครับที่อยู่บริเวณนี้ พี่บัวก็จะมาหลังนะครับ แม่ลำพูนก็จะมาหลังนะ สีดอซูซู กับพายเอ็มร้อย แล้วก็จะมี อ่า หนุ่ม surin ครับหนุ่ม surin ก็อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยช้าๆหน่อยก็ได้มั้ง ไม่ต้องไปไวอะไรขนาดนั้นหรอก เฮ้ยเฮ้ยตบงวงแล้ว ตบงวงแล้วครับ ต้องระวังนะขี่ช้างนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อ่าไอ้หนุ่ม surin อยู่นี่ครับ ยืน โกโก้สูงๆตัวสูงมากครับหนุ่ม surin ชื่นใจเป็นช้างที่ ปล่อยได้นะแต่ผมไม่กล้าปล่อยไง ปล่อยแบบ ปล่อยเดินไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว มาดูปฏิกิริยาเมื่อ เขาไปเจอแม่เขานะ แก๊งหมาแก๊งหมา โอ้ย ฮักไปทั่วถีบทั่วแดนดูเลย ไปเออ จ้างมาดีๆดู ดูไอ้ชื่นทำดู ดู ดู ดูดู ดูดูดูท่านผู้ชม ดู ดูดู ดูดู หันซ้ายหันขวานะเออ เฮ้ยเฮ้ย กล้องตามไม่ทัน จะถึงแล้วชื่นจะถึงแล้ว ถึงร้านแล้วชื่นถึงร้านแล้ว ถึงร้านแล้วชื่น ชื่นถึงร้านแล้ว เฮ้ย ถึงร้านแล้วชื่น ถึงร้านแล้วถึงร้านแล้ว เฮ้ย ถึงร้านแล้วชื่นถึงร้านแล้ว ไม่รู้ว่าร้องอะไรนะ เออเฮ้ยเห็นจอกาไหมนั่นน่ะ เอ้า ไปหาแม่ก่อนแม่ ถ่ายแม่แล้วแม่ แม่จ๋า โยนโยนหยาแล้วเลยโยนหยาแล้วเลย เอาไปเลย เอาจะไปหาแม่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราก็อีกหรือเปล่า โอ้
เออ
ชื่นใจ เบียร์กันล่ะ เฮ้ย ไอ้บุญ เออ ดู เอาถึงไหมเนี่ยฮะ ลักย่าถึงไหม ดูดูดูทำเออ ดูดูเขาทำเอา เอา ดูครับแม่เขาก็ หางฟาดปัวเปียปัวเปียเลยนะแต่แม่เขาเนี่ยผูกทั้งคอผูกทั้งขานะ ยกยกยาเดี๋ยวนะไม่ใช่เลย เอาไปผูกสากจะดีก็ โอ้มันหมุนไปสามร้อยหกสิบองศาเลย ทางฝั่งนี้เขาก็เริ่มผูกช้างดีแล้ว โอ้ เดือนหนึ่ง นะครับประมาณเดือนหนึ่งที่ จอกาไม่ได้มาครับประมาณเดือนหนึ่ง ครับจอกาไม่ได้มา ย่าย่าเอาน้ำไปชื่อนะย่าย เปิดน้ำไปชื่นกินแน่ มันเป็นยังไงลูก ถึงไหมเนี่ยถึงไหม ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง ไม่เหลือ ยังไม่ได้ขายเลยชื่น เออ แล้วเขาก็จะถอยขาหลังมา ครับ ซื้อกินน้ำปะ เออท่านได้กินน้ำอยู่ ปล่อยไปเลยยายหอดว่าสาย เออ วันนี้ก็จะมาดำๆหน่อยนะท่านผู้ชม มาดำๆมาอันนี้หน่อย ว่าเอาลูกว่าเอา โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของผมแล้วในการไป เอาน้องชื่นใจมา ครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว บัวเดี๋ยวเจ้าเสือเอามา ครับเดี๋ยวบัวบาน ควานเสือจะเอามานะครับ บัวบานเนี่ยควานไม่อยู่ล็อกเลยนะ วันนี้จะล็อกทั้งหมดกี่ขาเนี่ย โมเมนติ สี่ขาเลยพี่น้อง <laughs> ควานไม่อยู่นี่ปวดหัวเลยนะ ล็อกไว้สี่ขาเลยพี่บัว ไม่ให้ กระดุกกระดิกได้เลยขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง Elephant Thailand ที่สำคัญก็อย่าลืมใน เอฟ เสื้อนะครับผมเสื้อนี่ สามเก้าเก้าจะส่งฟรี เรารักช้างsurin สวัสดีครับ